ต่อไปเป็นหัวข้อ Anaerobic Respiration หรือการหายใจแบบไม่ใช้ออกซิเจนนะครับ มาดูกันว่าเป็นอย่างไร มีสองขั้นตอนใหญ่ๆด้วยกันนะครับ แน่นอนครับ เริ่ม เริ่มแรกไปที่เซลล์ นี่คือ cell membrane เมื่อกลูโคสเข้ามาในเซลล์ กลูโคสที่มีคาร์บอน หก อะตอมเข้ามาในเซลล์ คาร์บอนถูกย่อยสลายแตกตัวเป็นไพรูเวต สอง โมเลกุล ซึ่งมีคาร์บอน สาม อะตอม และปล่อยพลังงานออกมา สอง เอ ที พี และ สอง เอ็น เอ ดี เอช ครับปกติเนี่ยถ้าแบบใช้ออกซิเจนเนี่ยไอ้สองไพรูวิก สองไพรูเวตเนี่ยก็จะเข้าสู่ไมโทคอนเดรียนะครับ เพื่อที่จะไปใช้ในการสร้างพลังงานโดยใช้ออกซิเจน และปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา พลังงานที่ได้ก็จะเป็น สามสิบหกถึงสามสิบแปด เอ ที พี แต่เราจะไม่พูดถึงกระบวนการนั้นครับ เราจะพูดถึงกระบวนการแบบไม่ใช้ออกซิเจน หรือ fermentation หรือการหมัก เรียกทางเป็นวิชาการก็คือ anaerobic respiration หรือการหายใจแบบไม่ใช้ออกซิเจน พบในสิ่งมีชีวิต สอง กลุ่มใหญ่ๆด้วยกันนะครับผม กลุ่มแรกนะครับ พบในสัตว์ครับ กลุ่มที่สอง พบในฟังไจและพืชครับ ฟังไจคือเห็ดราอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็แพลนต์หรือพืช กลุ่มที่หนึ่งครับ สอง pyruvic acid สอง ไพรูเวต คาร์บอน สาม อะตอม เปลี่ยนเป็นกรดแลคติก สอง โมเลกุลที่มีคาร์บอน สาม อะตอม กรดแลคติกหรือแลคเตตครับ ซึ่งพบในเซลล์กล้ามเนื้อหรือ muscle cell ทำให้เกิดภาวะตะคริว ใครเคยเป็นตะคริวบ้าง อ่า เกิดในพยาธิตัวตืดครับ แล้วก็เกิดในแบคทีเรีย สรุปกระบวนการนี้ครับ สารตั้งต้น substrate อ่ะ ในกระบวนการนี้ลืมนะครับใช้ เอ็น เอ ดี เอช ด้วย สารตั้งต้นในกระบวนการนี้คือสองกลูโคส หนึ่งกลูโคสได้สอง เอ ที พี ครับ มาดูกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มของเห็ดราและก็พืช สองไพรูเวต คาร์บอนสามอะตอมถูกเปลี่ยนเป็น สองโมเลกุลของ อะซิตัลดีไฮด์ที่มีคาร์บอน สองอะตอม แล้วปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาครับ หลังจากนั้น อะซิตัลดีไฮด์ถูกเปลี่ยนเป็น สองโมเลกุลของเอทานอลที่มีคาร์บอน สองอะตอมโดยใช้ เอ็น เอ ดี เอช ซึ่งในกระบวนการนี้ก็จะพบ ในสิ่งมีชีวิตประเภทยีสต์พืช แล้วก็แบคทีเรียบางชนิดครับ มาดูสรุปกันสารตั้งต้น ในกระบวนการนี้คือ หนึ่ง กลูโคส Product ก็คือ สอง เอ ที พี เท่ากันเลยนะครับ กระบวนการ Anaerobic Respiration ทั้งสองประเภทสร้าง สอง เอ ที พี เหมือนกัน